วันนี้ฟ้าใหม่ ชาแนล นะคะ จะพาทุกท่านไปดูสาวชาวม้งนะคะ บ้านเจ็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จะมาหุงข้าวใหม่ให้เราดูนะคะ การหุงข้าวใหม่ของที่นี่คือจะมีปีละหนึ่งครั้งนะคะ ของบ้านเจ็กน้อยนะคะ บ้านชาวม้งที่ใหญ่ที่สุดในสยามไปค่ะ ไปดูกันค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวใหม่นะคะ เป็นข้าวใหม่ของปีนี้นะคะ เราพอเราได้ข้าวใหม่มาแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องเอาไปล้างน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยมาหุง อันวิธีของเราก็คือจะหุงแบบบ้านๆเลยค่ะ จะหุงที่มันมีน้ำซาวข้าวให้ทานนะคะ วันนี้
นี่คือขั้นตอนการล้างข้าวนะคะ การหุงข้าวใหม่ ก่อนหุงคือเราต้องมาล้างก่อน ล้างกี่น้ำคะ
น้ำเดียวค่ะ
ล้างน้ำเดียวนะคะ เป็นข้าวใหม่ของชาวม้ง ปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องเขากำลังล้างนะคะ น้องสาวคนสวยน้องของน้องจิตนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องลีค่ะ
น้องลีค่ะ น้องลีกำลังล้างข้าวใหม่นะคะ ของชาวม้งปีหนึ่งมีแค่หนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวน้องลีจะหุงให้ดูนะคะ นี่กำลังล้างค่ะ เมื่อกี้เราเห็นขั้นตอนการล้างข้าวใหม่แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้คือขั้นตอนการก่อไฟนะคะ เขาจะหุงด้วยฟืนนะคะ ใช้น้องน้องจิต ใช้ถ่านไหมคะหรือใช้ฟืนอย่างเดียว
ใช้ฟืนอย่างเดียว
ใช้ฟืนอย่างเดียวนะคะ
ถ้ามีถ่านก็ใส่ถ่านด้วย
ถ้ามีถ่านก็ใช้ถ่านด้วย แต่นี่วันนี้น้องจิตใช้ฟืนอย่างเดียวนะคะ ไม่มีถ่าน อันนี้คือการก่อไฟก่อนที่จะหุงข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่ของชาวม้งที่เราได้เห็นที่น้องเขาล้างเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการก่อไฟเพื่อที่จะมาหุงข้าวใหม่นะคะ
เออ
ค่ะ น้องลีก็เตรียมข้าวนะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำ
อันนี้เอา อันนี้เป็นขั้นตอนการตั้งหม้อนะคะ
ต้มน้
ต้มน้ำ น้องลีก็มาวางเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาฝาปิด
ำรอให้น้ำมันเดือดก่อน
น้ำเดือดก่อน
เราให้น้ำเดือดใช่ไหมคะน้องลี น้องลีบอกว่านะคะ คือพอเราก่อไฟเสร็จแล้ว เราต้องเอาหม้อนะคะ เห็นหม้อไหมคะ หม้อใส่น้ำแล้วมาตั้งให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ก็เราก็รอให้น้ำเดือดเนาะ ก็จะเป็นขั้นตอนเอาข้าวที่เราล้างแล้วนะคะ มาใส่หม้อนะคะ
มาแล้วคะ
อันนี้คือหม้อนะคะที่ใส่น้ำนะคะ เตรียมที่จะหุงข้าวใหม่ของชาวม้งนะคะ โดยใช้เตาหุงแบบโบราณนะคะ ใช้ฟืนนะคะ ซึ่งสมัยนี้หาดูได้ยากนะคะ ก็มาเก็บบรรยากาศดีๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ การหุงข้าวใหม่ของชาวม้งแบบโบราณจริงๆนะคะ ใช้ฟืนในการหุงค่ะ ตอนนี้น้องลีก็มาดูนะคะว่าน้ำเดือดหรือยัง พอดีไฟมัน ไฟมัน มอดนะคะ ก็ต้องเติมฟืนนะคะ น้องลีก็มาทำหน้าที่เติมฟืนนะคะ รอให้มันเดือดก่อนนะคะ เพิ่งเติม ไฟนะคะ เมื่อกี้ไฟจะดับ เพิ่งเติมฟืนเข้าไปนะคะ ต้องรออีกสักครู่นะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดเราจะหุงข้าวใหม่ไม่ได้นะคะ ต้องรอให้น้ำเดือด เพิ่ง เพิ่งเติมฟืนไปนะคะ เมื่อกี้ น่าจะรออีกพักนะคะ น้องลีกำลังเช็คไฟนะคะ ไฟก็ กำลังจะ เดือดนะคะ เริ่มจะเดือดละ รออีกสักครู่นะคะ จะได้ดูวิธีการหุงข้าวใหม่ของสาวชาวม้ง น้องลีนะคะ ตอนนี้ทั้งน้องเกียะนะคะ น้องเกียะแล้วก็น้องลีนะคะ รวมพลังกัน เพราะไฟไม่เดือดสักที น้องเกียะก็เลยมาช่วยนะคะ น้องเกียะนี่คือช่างเสริมสวยที่ทำผมให้พี่ทิพย์นะคะ น้องเกียะเขาทำผมเก่งมาก กำลังจะ มาดูไฟนะคะว่า <laughs> ไม่เดือดสักที น้องเกียะก็เลยมาดูนะคะ ว่าจะได้หุงข้าวใหม่หรือเปล่าวันนี้นะคะ
ลูก
ต้องถึงมือน้องเกียะนะคะ งานนี้
พื้น
อันนี้ก็ครอบครัวน้องจิตเหมือนกันนะคะพี่เขยแฟนของน้องเกียะนะคะ
แรงเด้งเดียวตามตีไม่ได้หรอก
ก็มาร่วมกันดูไฟนะคะ ไฟก็ไม่ติดสักทีนะคะ รวมพลังกันนะคะ ในการหุงข้าว
ชาติช่วยซะแล้ว
ค่ะ <laughs> หุงข้าวใหม่ของชาวม้งนะคะ ครอบครัวนี้น่ารักนะคะ ใครจะมาเที่ยวที่นี่มาได้เลยค่ะ ครอบครัวนี้อบอุ่นค่ะ เรามาก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงมือน้องเกียร์แล้วนะคะ
ต้องตู้จิ
น้องเกียร์พี่สาวคนโตของน้องจิตนะคะ
ตัวเอียงอะน่ะ ไอ้
มาดูเองเลยค่ะ
ไปอัดเข้าไปไอ้มันก็เลย
ใส่ฟืนเข้าไปนะคะ ยกดูก่อน พอน้ำไม่เดือดสักทีน้องเกียร์ก็เลยมาจัดการซะเลยค่ะ รอดูนะคะว่าการหุงข้าว ของชาวม้งหุงข้าวใหม่เขาหุงกันยังไงนะคะ เขารอให้น้ำเดือดก่อน
เอา เอากระ อาจิเราเท่งพอ น้ำเยอะไป
น้องเกียบอกว่าน้ำเยอะไปนะคะ ให้เอามาตักน้ำออกนะคะ น้องลีก็วิ่ง ไปเอา
อันนี้พ่อเธอใส่น้ำไปแล้วเหรอซาวน้ำไปแล้วเหรอ
ไม่ทันใจ ก็จะไปไหน
ตอนนี้น้องเกียกำลังดูนะคะว่า
ทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ได้เวลาหรือยังที่จะหุง
ก็จะไปไหน
ข้าวใหม่ของชาวม้งนะคะ สาวชาวม้งที่นี่สวยทุกคนค่ะ โดยเฉพาะน้องเกียเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเกียนะคะ อยู่ที่บ้าน เข็กน้อยนะคะ อำเภอเขาค้อ จังหวัด เพชรบูรณ์ค่ะ
เอ้วันนั้น
ตอนนี้น้องลีก็ไปเอาหม้อน้อยมาตักน้ำออกนะคะ เพราะว่า น้องเกียมาเช็คแล้วบอกว่าน้ำมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวหุงไปแล้วข้าวก็จะ
รู้เหลือเจ้า
โอ้โห น้องไอด้าก็มาหาเลยนะคะ เอาไก่มาอวดนะคะ นี่ไอด้าค่ะ
我个走路嘛妈妈的。
น้องไอด้ากินไก่หมดเยอะเอามาอวดนะคะ ไหนไอด้าดูสิ โอ้ ไอด้ากินไก่หมดเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็น้อง ลีนะคะกำลังตักน้ำ
อย่ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวไม่มีท้องกินอย่างอื่นนะ
ตักน้ำออกนะคะ เตรียมที่จะหุงข้าวใหม่ของชาวม้งแล้วนะคะ พี่น้องแข่งขันนะคะ น้องลีกับ น้องเกียะนะคะ น้องเกียะเป็นพี่สาวคนโต น้องลีน่าจะเป็นน้องน้องคนที่สามนะคะ น้องไก่คนที่สี่น้องจิกคนที่สองนะคะ หมู่บ้านที่นี่นะคะ เจกน้อยคือหมู่บ้านชาวม้งที่ใหญ่ที่สุดในสยามนะคะ ถ้าทุกคนอยากมาเห็นการใช้ชีวิตตอนนี้เริ่มนำข้าวลงไปหุงแล้วนะคะ อันนี้คือการหุงข้าวใหม่นะคะ ของชาวม้งปีหนึ่งมีแค่หนึ่งครั้งนะคะ ก็พามาดูการหุงข้าวใหม่ของชาวม้งนะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ แล้วก็กวนนะคะ อันนี้คือเทข้าวลงไปนะคะ อันนี้คือวิธีการหุงข้าวใหม่ของชาวม้งบ้านเข็กน้อยนะคะอำเภอ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
เอาออกได้เลย
ค่ะ น้องน้องลีบอกว่าตอนนี้พอเราใส่ข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอดูอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วก็เอาออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนตอนสุกนะคะ ตอนนี้ก็คือ ใส่ข้าว ใส่ข้าวไปในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือการหุงข้าวใหม่ ของ ชาวม้ง เห็นไหมคะ เราได้มาดูวิธีการหุงข้าวใหม่ เพราะว่าข้าวใหม่ของชาวม้งหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง นี่น้องไอด้าค่ะ น้องไอด้านะคะ น้องในไอด้าคนสวยนะคะมา ก็จะรอดูว่าขั้นตอนการหุงข้าวม้งที่เสร็จสมบูรณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ทุกคนก็รอดูกันนะคะ ตอนนี้ก็คือรอให้เดือดอีกครั้งแล้วก็ดูว่าได้ที่หรือยังแล้วเราก็จะตักออกนะคะ
ขนนกด้วยฮะ
ตอนนี้น้องเกี้ยกำลังมาดูนะคะว่าได้ที่หรือยังใกล้จะสุกหรือยังนะคะ ก็จะมาคนดูแล้วก็จับดูชิมดูนะคะว่าได้ที่หรือยังนะคะ น้องเกี้ยว่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะได้ กินข้าวใหม่แล้วนะคะ การหุงข้าวใหม่ของ สาวชาวม้งนะคะ ใกล้ได้ที่นะคะ น้องเกี้ยกำลังคนนะคะ ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อันนั้นผักออร์แกนิกนะคะ ที่น้อง
อีกเลยมดเสียจีรอ
จิตปลูกเอาไว้นะคะ
อ้วนเหรอก็ อ๋อมดเสียจีรออ้วนเนาะ มดเลย เอาเลย ผมอ่ะ
รอเวลานะคะ รอเวลาให้ข้าวสุก ฟืนมันไม่ค่อยแรงนะคะ ก็เลยแฟนน้องเกี้ยก็ผ่าฟืนให้น้องเกี้ยอีกนะคะ เพราะว่าไฟมันไม่แรง ทำให้ข้าวไม่สุกสักที ได้ยินไหมคะเสียงเด็กๆนะคะ วันนี้เป็นการรวมพลนะคะ แล้วก็เป็นการหุงข้าวใหม่ของชาวม้งด้วย รวมพี่น้องนะคะ สี่พี่น้องแล้วก็มาหุงข้าวใหม่กินกันค่ะ ฟ้าใหม่อยากรู้นะคะ ก็จะไปคนดูนะคะ ทุกคน
แม่ไปไหน
ลองลองทำดูนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปไหน
ลองคนดูอ๋อ
พี่โน่ไปไหน
มันจะขึ้นแบบนี้
พี่โน่
ใกล้แล้ว ใกล้ได้ที่แล้วนะคะเนี่ย
พี่โน่ พี่พี่โน่
ใกล้ได้ที่แล้วค่ะ
เออพี่ไปไหนพี่โน่ คุณงง ไปดูดิแม่ทำอะไรอยู่
ใกล้ได้ที่แล้วค่ะ อีกสักครู่น่าจะ
เอามา
ได้เห็นนะคะว่าขั้นตอนของข้าวใหม่ที่มันเสร็จสมบูรณ์เป็นยังไงนะคะ
ไปดูดิแม่ทำอะไร
กำลังจะได้ที่นะคะ เมื่อกี้ฟ้าใหม่ก็ไปลองคนดูนะคะ ดูแล้วว่าน่าจะได้ที่แล้วค่ะ
ไปก็จะได้ต่อก็ต่อตรงเจ
เห็นคะ สาวม้งคุยภาษาม้งกันนะคะ เหมือนภาษาจีนภาษาอังกฤษเลยค่ะ ฟ้าใหม่ก็งงเลย
จะได้ต่อก็กูฮะ
ฟ้าใหม่ก็จะร่วมคุยด้วยภาษาเขมรนะคะ ม้งเจอเขมรอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ภาษาม้งคล้ายๆภาษาจีนนะคะ ฟังดูคล้ายๆภาษาจีนน่าจะ ชาวม้งน่าจะเป็นชาวจีนที่อพยพมาเมืองไทยนะคะ ฟังจากการพูดแล้วก็มีพูดเจ้พูดอะไรเหมือนกับคนจีนเลยนะคะ อันนี้คือ น้องเจกเป็นพี่สาวคนโตของบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นคนดูเรื่องการหุงข้าวใหม่นะคะ แทนน้องลี เพราะน้องลีไปเลี้ยงลูกนะคะ ตอนนี้นะคะข้าว การหุงข้าวใหม่ได้ที่แล้วนะคะ น้องเกียะก็จะตักข้าวนะคะ เขาจะมี เป็นแบบ กระบวยตักข้าวแล้วก็เอาไป เอาน้ำออกนะคะ ให้มันสะเด็ดนะคะ มีมีตะแกรงที่เป็นรูนะคะ แล้วเราเอากระบวยตักนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ การหุงข้าวใหม่ของชาวม้งก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ คือตอนนี้ หุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้นะคะ ตักมาพักไว้ตรงนี้นะคะ พอหุงเสร็จเขาก็จะเอากระบวยตักมาพักไว้ที่ตรงนี้นะคะ ก็คือ เป็นการหุงข้าวใหม่ของชาวม้งที่ เสร็จสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะตักมา น้องเกียก็จะตักมาแบบนี้นะคะ พอได้ที่เขาจะตักมาแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ โดยที่เอาตะแกรงที่มันเป็นรูนะคะ มีรูนะคะ แล้วก็ตักข้าวมา ตักข้าวเอากระบวยตักข้าวจากหม้อที่เราหุงนะคะ มาให้มันน้ำมันออกให้หมดนะคะ อันนี้คือเป็นการหุงข้าวใหม่ของสาวม้งนะคะ บ้านเจ็กน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นหมู่บ้านชาวม้งที่ใหญ่ที่สุดในสยามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ